สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ถือว่ามาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่องหลักอย่างเป็นทางการนะครับช่องส.เกษตรวันหยุด หลังจากที่หายจากช่องนี้ไปประมาณ10วันนะครับแล้วก็ไปเปิดช่องไปเจอกันที่ช่องสำรองนะครับส.เกษตรวันหยุด เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในช่องทางนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของ ฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนกระจายตัวต่อเนื่องนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำ ฝนในช่วงนี้เน้นบ่ายถึงค่ำนะครับ ถ้าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีกลุ่มฝนอยู่โซนทางด้านกาญจนบุรีนี่นะครับอำเภอสังขะกาญจนบุรีช่วงเช้านะครับอำเภอทองผาภูมิ แล้วก็อุ้มผางตากนะครับบ้านไร่อุทัยธานีโซนนี้นะครับมีกลุ่มฝนเมื่อเช้านี้ แล้วก็อีสานนะครับอีสานตั้งแต่เมื่อคืนนี้ มีกลุ่มฝนแถวอุดรธานีแล้วก็แถวบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับเมื่อคืนนี้ ดึกๆนะครับ เดี๋ยวพอหลังจากนั้นก็จะ มีกลุ่มฝนกลับมาอีกครั้งในช่วงประมาณบ่ายถึงค่ำนะครับโดยช่วงเที่ยงมาเช็คอัปเดตโมเดลล่าสุดของวันนี้กันนะครับ วันนี้ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลล่าสุดก็จะเห็น ภาคตะวันออกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักก่อนเพื่อนนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับจันทบุรี อำเภอขลุงนะครับ อำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอสอยดาวโซนนี้ชุมแสงแกลงระยองนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกนะครับดูจากโมเดลตรงนี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านบอกให้ปักหมุดในโซนระดับอำเภอจะพยายามลงไปถึงระดับอำเภอให้มากที่สุดนะครับ ก็มีหลายพื้นที่นะครับที่มีโอกาสจะเจอฝนนะครับในช่วงบ่ายตรงนี้โมเดลในช่วงประมาณเที่ยงนะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พอไปเริ่มที่ประมาณบ่ายนะครับช่วงประมาณ 13 นาฬิกานะครับเดี๋ยวไปเจาะลึกช่วง 13 นาฬิกานี้นะครับ ฝนเริ่มกระจายตัวเข้ามามากขึ้น ซึ่งถ้าดูจากโมเดลในส่วนของ พื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุสายฟ้านะครับนี่นะครับโซนนี้ เจาะลงไปนะครับ แถวอำเภอนครหลวงนะครับอำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยานะครับ อำเภอหนองแซงอำเภอเสาไห้สระบุรีนะครับอำเภอเมืองสระบุรีมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับอำเภอแก่งคอย อำเภอพระพุทธบาทสระบุรีนะครับ อำเภอโคกตูมนะครับโคกสำโรงตรงนี้ของลพบุรีนะครับ ดูทางด้าน พระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอนครหลวงอำเภอเมือง นครอำเภอเมืองนะครับอำเภออุทัยอำเภอบางบานนะครับ ป่าโมกนี่ของ อ่างทองนะครับมหาราช ดอนพุธนะครับโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงประมาณบ่ายนิดๆนะครับ แล้วก็แถวรังสิตนะครับสามโคก ปทุมธานีนะครับอำเภอเมืองปทุมธานีรังสิตนะครับธัญบุรีลำลูกกานะครับปากเกร็ดบางบัวทองนนทบุรีนะครับบางใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรีบางกรวยนะครับมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้นะครับในช่วงบ่ายนี้ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับกรุงเทพเกือบทุกเขตนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะพระประแดงสำโรงเหนือสมุทรปราการนะครับบางเมือง แหลมฟ้าผ่าบางพลีนะครับบางปูบางเสาธงของสมุทรปราการนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับแล้วก็สมุทรสาครนะครับบางปลากระทุ่มแบนอ้อมน้อยสามพราน จนมาถึงนครชัยศรีสารยานะครับ ปลายบางเสาธงหินบางใหญ่นี่มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับฝนตกหนักในช่วงบ่าย สีเข้มเลยนะครับตรงนี้จะเป็น กำแพงแสนนครปฐมนะครับบ้านโป่งราชบุรีกระจับหนองโพ บ้านคองนะครับ อาจจะมีทั้งตำบลแล้วก็ทั้งอำเภอนะครับ สำรองท่าเรือพระแท่นท่าม่วงนะครับ ดอนเจดีพนมทวนนะครับฝั่งนี้น่าจะข้ามมาถึง สุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ จอมบึงราชบุรีสวนผึ้งราชบุรีนะครับโซนนี้ แล้วก็เพชรบุรีนะครับไม่ว่าจะท่ายางนะครับบ้านแหลมเขาย้อยมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้นะครับถ้าดูจากสีของฝนตรงนี้นะครับ ข้ามมาถึงฝั่งตะวันออกก็จะเป็นปราจีนบุรีนี่นะครับปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทรานะครับไม่ว่าจะเป็นบางน้ำเปรี้ยวบางคล้าพนมสารคามฉะเชิงเทราอำเภอเมืองนะครับ อำเภอพนัสนิคมนะครับเกาะจันทร์บ่อทองหนองใหญ่ชุมแสงตรงนี้เป็นระยองแล้วนะครับปลวกแดงบ้านค่ายแกลงนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับบ่อวินบ้านบึง ตรงนี้เป็นชลบุรีนะครับเมืองชลบุรีพนัสนิคมนะครับ คลองตะเกราคลองภูนะครับเขาชะเมาชุมแสง แล้วก็ข้ามมาท่าใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอขลุงนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับวังใหม่คลองหาดตรงนี้เป็นสระแก้วเขาชะกันนะครับอำเภอเมืองสระแก้ววัฒนานคร ศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถนะครับปราจีนบุรีนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ อำเภอเมืองนครนายกนะครับบ้านสร้างปราจีนบุรี บ้านนาองคลักษ์นครนายกนะครับ วังน้ำเขียวโคราชคอนบุรีโชคชัย ละหารทรายบ้านกรวดนางรองพระพาชัยบุรีรัมย์นะครับปราสาทสังขะอำเภอเมืองสุรินทร์ศรีขอรภูมิปรางกู่ภูสิงห์นะครับสำโรงเดชอุดม กันทรลักษ์เบญจลักษ์นะครับตรงนี้บางอำเภอก็ของศรีสะเกษบางอำเภอก็ของอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ฝนกระจายตัวดีนะครับเตรียมรับในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับอำเภอเมืองเลยนะครับ ท่ารีภูเรือ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้หมดนะครับอำเภอสองแพร่อำเภองาวลำปาง อำเภอเมืองลำปางวังชิ้นแพร่นะครับชัยปราการเชียงดาวเชียงใหม่นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วงประมาณ 13 นาฬิกาไปดูช่วงบ่ายเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ 14 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกา มาดูฝั่งนี้นะครับ เชียงดาวนะอำเภอพร้าวอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวนะครับ อำเภอ แถวลำพูนนะครับ ลำพูนแล้วก็โซน ลำพูนลำปางเชียงใหม่นะครับวังชิ้นแพร่ อำเภอลองอำเภอเด่นชัยอำเภอเมืองแพร่อำเภอร้องกวางนะครับเปียงสาน่าน มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับสีเข้มตรงนี้โมเดลประมาณบ่ายนิดๆนะครับ บ่ายนิดๆแล้วก็ หนักก็จะเป็นโซนทางด้านภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับวันนี้กลางกับตะวันออกฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ บ้านสร้างนี่ปราจีนบุรีนะครับนครนายกอำเภอเมืองอำเภอบ้านนา เมืองบ้านนาองครักษ์นครนายกบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับบางคล้า ศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถนะครับวันนี้ราชสารเมืองปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ ทางด้านตะวันออกตรงนี้นะครับ ตะวันออกจะเป็นคลองตะเกาวังใหม่นะครับ ท่าตะเกียบแล้วก็ เขาชะเมาแกรงจันทบุรีขลุงนะครับตลาด ระยองชุมแสงปลวกแดงชลบุรีพนัสนิคมฉะเชิงเทรานะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับกรุงเทพ มหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับ ส่วนภาคใต้ก็เป็นเพชรบุรีกระประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้ แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะครับจะเป็นสะบ้าย้อยนาทวีสะเดาลือเสาะ ปัตตานีปนาเระนราธิวาสนะครับบันนังสตา นี่คือในส่วนของโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกวันนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกตรงนี้โมเดลประมาณบ่ายนิดๆไปดูประมาณ 15 นาฬิกานะครับบ่าย 3 บ่าย 4 นะครับ บ่าย 3 บ่าย 4 การกระจายตัวฝนก็ยังเยอะอยู่นะครับ โดยเฉพาะโซนนี้นะครับ ช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ภาคกลางฝนเยอะนะครับ บ้านนานะครับนาบ้านสร้างอำเภอเมืองนครนายก อำเภอเมืองปราจีนบุรีโซนนี้นะครับ สระบุรีเสาให้นะครับ สระบุรีหนองแซง หินกองคชสิทธิ์หนองแควิหารแดงนะครับ บ้านนานครนายก แก่งคอยมวกเหล็กนะครับ มวกเหล็กสระบุรี หน้าพระลานนะครับตำบลหน้าพระลานทั้งบางพื้นที่เป็นตำบลบางพื้นที่เป็นอำเภอนะครับท่านผู้ชม ก็ซูมเข้าไปก็จะเห็นในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ บางใหญ่นนทบุรีนะครับ บางใหญ่ปากเกร็ดบางบัวทอง เมืองปทุมธานีนะครับรังสิตนะครับ สามโคก บางพูน คลองหลวงนะครับท่าโขลง ฝั่งนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วงประมาณ 15 นาฬิกานะครับ ส่วนภาคใต้ก็เน้นทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับ สุไหงโกลก บา บองแถวโซนนี้นะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับหลายๆอำเภอเลยมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอมาดูในช่วง 16 นาฬิกานะครับ ใกล้หัวค่ำ16 17 นาฬิกานะครับ อีสานตอนบนเริ่มมาแล้วนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ วานอนนิวาสสกลนครนะครับ อากาศอำนวย แถวนี้นะครับ สว่างแดนดินสกลนครนะครับ บ้านดุงอุดรธานี ทุ่งฝนนะครับ สว่างแดนดินเจริญศิลป์สกลนครนะครับ บ้านดุงอุดร บ้านม่วงนะครับ บ้านม่วงคำตะกร้าสกลนครนะครับ วานอนนิวาส แล้วก็ไล่มาพังโคนพันนานิคมนะครับวาริชภูมิ มีโอกาสเจอฝนนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้จะเป็นพรเจริญนะครับ คำตะกร้าพรเจริญตรงนี้ของบึงกาฬนะครับศรีวิไลบึงกาฬเซกานะครับ บึงโขงหลง มีโอกาสที่จะเจอฝนต่อเนื่องนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ สีเข้มตรงนี้จะเป็นนะครับ เดี๋ยวจะเป็นลายอำเภอบ้านผือนะครับ อุดรธานี ท่าบ่อหนองคายนะครับ บ้านผือน้ำโสมนายูงอุดรธานีนะครับ สังคมหนองคาย น้ำโสมแล้วก็สุวรรณคูหาหนองบัวลำพูนะครับ มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับ สีเข้มอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ พิจิตรนี่นะครับหนองชนแดน วังโป่งนี่เพชรบูรณ์นะครับหนองไผ่ ตะพานหินพิจิตรนะครับ เดี๋ยวไล่ดูเป็นดงท่าข้ามชนแดนนะครับ วังชมพูวังโป่งท้ายดง บางพื้นที่เป็นทั้งตำบลเป็นทั้งอำเภอนะครับ ก็เลือกสลับกันไปนะครับ ทับเคราะห์เขาทรายนะครับ วังตะกูนะครับ โซนนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้อุทัยธานีหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ บ้านแพรกเกตชัยโยโคกพุทธาโพทองนะครับ ตรงนี้ เป็นอ่างทองนะครับ อ่างทองแล้วก็พระนครศรีอยุธยาท่าเรือสระบุรีองครักษ์บ้านนา บ้านสร้างปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ บางใหญ่นนทบุรี บางบัวทองโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนตกเยอะนะครับ วันนี้ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้มีโอกาสเกิดฝนตกเยอะนะครับ ไปดูช่วง 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาก็จะเป็นในโซนนี้นะครับ ตรงนี้ชาติตระการพิษณุโลกนะครับ บ้านแก่งท่าสักนะครับ ตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างพิษณุโลกกับ พิษณุโลกกับแพร่นะครับ อุตรดิตถ์ ชาติตระการพิษณุโลกนะครับ โซนนี้ แล้วก็อีสานตอนบนนะครับ ยังคงเป็นจุดเดิม มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ พิจิตร เพชรบูรณ์รอยต่อตรงนี้นะครับรอยต่ออุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับ แล้วก็เชียงใหม่บางส่วนนะครับ เชียงราย มีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ในหลายพื้นที่นะครับ ปราจีนบุรีนะครับ จันทบุรีตรงนี้โมเดลช่วง 18 นาฬิกานะภาคใต้ก็เป็นนราธิวาสนะครับ ถือว่าวันนี้บ่ายถึงค่ำฝนมีโอกาสจะตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ เดี๋ยวในช่วงหัวค่ำก็จะมาอัปเดตข้อมูลกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามในส่วนของเพจส.เกษตรวันหยุด Official นะครับ ในช่วงนี้ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะได้แลกเปลี่ยนกันในเรื่องของสภาพอากาศ และก็เรื่องราวที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามไปยังช่องสำรองส.เกษตรวันหยุดก็ ขอเชิญมากลับมาทางช่องหลักได้เลยนะครับ ในตอนนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูล ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป แล้วก็ทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ